ตัวนี้ครับมีไฟแสดงฐานะสถานะนะครับ ตัวนี้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือสถานะของแบตเตอรี่ ครับ ทีนี้ไมค์เวลาเราเสียบเข้าไปก็ เป็นการชาร์จไปในตัว ชาร์จไปในตัวเวลาใช้ก็ถอดออกมา กดสวิตช์ ใช้ได้เลย มาสักตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น Type C ครับ ชาร์จ Type C
ค่ะ รีวิวนะคะ ตัวไมค์นี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้กดนะคะ เป็นเสียงปกตินะคะ อันนี้เป็นเสียงที่กดหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเสียงกระพริบสองครั้งนะคะ เสียงนี้เป็นเสียงที่ไฟกระพริบสามครั้งนะคะ